อย่างที่บอกวันนี้ผมก็เจอสองรายนะแค่แค่เนี่ยตอนเช้ามาถึงเที่ยงเนี่ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออพอดีเขาจะมาขายผมในราคาที่ถูกมากเลยเพราะว่ายังไงเขาก็บอกว่าจะขายทอดตลาดอยู่แล้วขอเงินเขาก็สามแสนเขาก็เอาแล้วขอให้ผมช่วยรับต่อเฉยๆจริงๆอ่ะแบบนี้ในตลาดมันเยอะมากเลยผมเชื่อเลยว่า
อืม
เอ็น พี แอล หรือว่าแบงก์จะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวเลขคนที่ผิดชำระหนี้เยอะมากแล้วก็พร้อมที่จะให้ยึดบ้านเยอะเลยพอเป็นแบบนี้พอคนที่ถูกบ้านยึดแล้วเขาเขาจะกล้าใช้จ่ายอ่ะเขาเขาก็ไม่มีอยู่แล้วแต่บางบางทีไม่มีแต่มีความหวังมีความเชื่อมั่นยังกล้าจ่ายอยู่นะกล้าใช้อยู่ตอนนี้มันหยุดมีคนพร้อมที่จะเอาหลักทรัพย์หรือเอาที่ดินเอาธุรกิจมาขายผม แบบเอาพูดจริงๆผมก็ซื้อมาแล้วแปลงหนึ่งในราคาที่แบบสมัยก่อนง้อเขาตั้งนานตั้งนานเขาไม่ยอมขายตอนนี้ก็โทรมาขายเอง ใช่ไหมก็ราคาเดิมที่ผมคุยเมื่อ
อืม
สามสี่ ปีก่อนแล้วไม่เคยเจอแบบนี้แล้วก็ ผมว่าเที่ยวนี้ก็ต้องทุกคนก็ต้องมีสติให้ดีๆเพราะว่ามันจะมามายาวแล้วก็มาหนักเราเพิ่งเห็นแค่เริ่มต้นนะไม่ใช่จุดจบนะแค่เริ่ม เศรษฐกิจตอนนี้ลำบากเลยคือ หลายอันทั้งของจีนจีนตอนนี้ก็หนักเลยคือจีนเองก็หนัก แล้วก็มาเจอโดนัลด์ทรัมป์เรื่องการขึ้นภาษีอีกนะครับ
อืม
มันก็ทำให้ทุกคนช็อกแล้วก็ตอนนี้เคยขับความเชื่อมั่นในการ ลงทุนใช้จ่ายรู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัย ไม่มั่นใจอนาคตมองไม่เห็นอนาคตมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจมันมันเหมือนว่าหนักอยู่แล้วเดือดร้อนอยู่แล้วแล้วตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าหนี้ครัวเรือนเยอะมากแล้วก็คนที่เป็น
อืม อืม
คนที่ซื้อบ้าน ใน ในอดีตตอนนี้ผมว่าตอนนี้บ้านเมื่อกี้นี้เราลูกน้องโทรมาคนหนึ่งมาปรึกษาว่าเนี่ยกำลังจะถูกยึดบ้านจะทำยังไงดีตอนเช้าก็มีส่ง ไลน์จากเพื่อนเชียงใหม่ว่าบ้านเขาก็จะถูกยึดเอ่อเอามาขายผมได้ไหมอย่างเงี้ยผมผมว่ามันหนักมากเลยทุกทุกทางมามาพร้อมกัน แนวแนวนึกออกใช่ไหมตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันมาทุกทางอ่ะแล้วแล้วก็ตึกถล่มอีกอ้าวมันซวยซ้ำมันซวยซ้อนตึกถล่มเนี่ยมันก็ขัดให้ เอ่อ real estate นะจริงๆตึกถล่มมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกจริงๆถ้าคนที่อยู่ในวงการก็รู้อยู่เลยว่าตึกหลังนี้เห็นไหมเรามีห้าสิบปีตึกเรามีเป็นพันๆตึกเราไม่มีตึกไหนถล่มมีตึกนี้ แต่ความรู้สึกอันนี้มันหมายถึงว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยแล้ว ก็มาอีกอันหนึ่งว่าคอนโดตึกมันเป็นความรู้สึกเล็กๆแต่มีนะที่บางคนยกเลิก แล้วก็ไม่ซื้อคอนโด
อืม อืม
เนี่ยถามว่าวันนี้เราลำบากไหมเที่ยวนี้ เอ่อเศรษฐกิจเป็นไงเราเพิ่งเห็นแค่เริ่มต้นนะยังไม่ไม่ใช่จุดจบนะครับเริ่มแค่แค่เริ่ม ครับเพราะว่า
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
ใช่ใช่เพราะว่า real estate ตอนนี้บอกตรงๆเลยนะในโรงแรมยอดก็ตกนะเอ่อคอนโดก็ก็อย่าไปพูดโครงการใหม่แล้วกันตอนนี้ก็คงขายยากช็อกชั่วคราวนะระยะยาวเดี๋ยวมันก็เริ่มแหละแต่ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะไม่มีการซื้อขายหรือโอนทุกคนก็ตกใจก็ไม่อยากโอนไม่อยากอยู่คอนโด
อืม
นะครับแล้วก็ก็ทำให้เอ่อเป็นโดมิโนอ่ะพอโอนไม่ได้ขายไม่ได้ก็มีนักท่องเที่ยวไม่มาคนขายของไม่ได้โรงแรม service charge ลดลง มันมาพร้อมกันอ่ะเที่ยวนี้ ก็น่ากลัวผมผมว่า
อ๋อมันถูกถล่มพร้อมกันหมดเลย
อ่าแล้วก็ความความเอ่อเรียกศักยภาพของรัฐบาลตอนนี้ก็ก็ยัง ขาดความเชื่อมั่นคนลงก็ไม่กล้าลงทุนประเทศไทย ก็เลยมาพร้อมกันหลายทาง
ค่ะ อืมค่ะคุณคุณตันคะตั้งตั้งแต่คุณตันเอ่อทำธุรกิจมาเนี่ยน่าจะสี่สิบปีได้แล้วนะคะเมื่อกี้คุณตันเอ่ยถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็น่าจะสี่สิบปีได้แล้ว
เยอะสี่สิบกว่าปีผมทำตั้งแต่ธุรกิจอายุยี่สิบเอ็ดตอนนี้หกสิบห้าหกสิบหกยี่สิบเอ็ดก็สี่สิบ
ตั้งแต่เอส เอ็ม อีเล็กๆเราจำได้เรารู้จักคุณตันโอ้โหสิบกว่าปีแล้วอ่ะเราไม่แน่ใจถึงยี่สิบ
มากกว่านะมากกว่า มากกว่ามากกว่า
ใช่
ยี่สิบปีเลย
ตอนนั้น ตอนนั้นเราจำได้เราเคยเอ่อสัมภาษณ์คุณตันคุณตันเล่าเรื่องราวตั้งแต่แบบเป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนจับแมงวันได้แบบว่า <laughs> แม่นยำที่สุดอย่างเงี้ยเรื่องค้าขายทีเนี้ยถามคุณตันนี่ว่าครั้งนี้เนี่ยคุณตันรู้สึกว่ามัน มันหนักกว่าเหมือนที่เคยเจอมาไหมคะตั้งแต่เจอมาเนี่ย
ผมผมว่าเยอะที่สุดเพราะมันมาทุกทางพร้อมกันนะแล้วก็ ก็สมมติเอาเอาเอาต้มยำกุ้งสมัยขนาดของธุรกิจเรา ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้มันใหญ่มากแล้วก็ เอ่อ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อยมันเยอะมากสมัยก่อนอาจจะธุรกิจทำอยู่ที่วงแคบมากกว่าตอนนี้มันเยอะขนาดธุรกิจขนาดเศรษฐกิจเราใหญ่งั้นคนที่กระทบเยอะสมัยก่อนสมมติเนี่ยอ่าเราต้องย้อนกลับไปสี่ปีก่อนมีบ้านเยอะขนาดนี้ที่ไหนเรามีคอนโดที่ไหนเราไม่มีเนี่ยตอนนี้คนที่ซื้อบ้านซื้อคอนโดทุกคนอ่ะ ก็อย่างวันนี้ผมรับสองราย อีกคนนึงเคยเป็นคนรู้จักเสียเองคือลูกน้องตัวเองเลย
ค่ะ
เอ่อไลน์มากับโทรมาเรื่องเดียวกันเลยคือบ้านจะถูกยึด
อืม
ไม่งั้นผมว่ามันกระทบเยอะเลยทีนี้อ้าวแล้วก็มันก็จะ ระดับล่างอ่ะคือสมัยก่อนอย่างที่บอกถ้าโดนแต่ต่างประเทศอย่างเดียวโดนแต่บริษัทใหญ่อย่างเดียวโดนโดยเฉพาะท่องเที่ยวอย่างเดียวคือตอนนี้มันมันทุกทางมาพร้อมกัน
อืม
ไม่เคยเจอแบบนี้แล้วก็ ผมว่าเที่ยวนี้ก็ต้องทุกคนก็ต้องมีสติให้ดีๆเพราะว่ามันจะมา มายาวแล้วก็มาหนัก
อืม โอ้ครั้งนี้จะมายาวแล้วมาหนักคุณคุณคุณตันคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะทำไมเราถึงได้แบบว่าเขาเรียกว่าหูหนวกตาบอดก็พูดง่ายๆคือเราเจอแบบพิการซ้ำซ้อนอ่ะเจอนู่นตุ้มตามตุ้มตามมาเยอะอย่างนี้แล้วก็มันฝังเข้าไปรากลึกระดับฐานรากเลยคุณตัน คิดมันเป็นเพราะอะไรคะ เราแก้ได้ไหมคะ
อ๋อก็เดี๋ยวมันไม่ได้ว่าแก้ได้หรือแก้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วกันนะ มันมันบางบางบางอย่างก็ไม่ต้องไปแก้มันนะคือบางอย่างก็แก้ไม่ได้แต่ไม่ต้องกลัวนะถึงแม้เราจะแก้ไม่ได้หรือเรา
<laughs> แต่ไม่รู้อะไร
เอ่อเราจะยังไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็กลายเป็นขาขึ้นเพียงแต่ตอนแย่ที่สุดเราอยู่หรือเปล่านะคือตอนขึ้นเรายังอยู่ไหมถามว่าแก้ได้ไหมบางอย่างก็แก้ได้บางอย่างก็แก้ไม่ได้ตอนนี้จะไปแก้ยังไงกับอเมริกาล่ะครับใช่ไหมทั้งโลกก็ป่วนมันก็โรงงานผมผมพูดตรงๆเคยผมมีตลาดนัดนินจาอยู่ที่ชลบุรีเราจะเห็นเลยว่าจำนวนของ
อืม อืม
อุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานอมตะนครเนี่ยลูกค้ามามาใช้จ่ายหรือว่ามาเดินเที่ยวแล้วกันนะลดลงแล้วก็คุยกับแม่แม่แม่ค้าก็จะบอกว่าขายของได้ลดลงด้วยคนน้อยลงด้วยอย่างผมมีโรงแรมเนี่ย หลายปีแล้วนะผมผมไม่มีตัวเลขที่ตกเลยนะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะแม้กระทั่งแบบตกก็ตกช่วงโควิดแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมา เอ่อแค่เดือนมีนาผมก็เห็นแล้วว่าแวบหนึ่งเนี่ย เอ่อคนจีนหายไปบางเอิญผมโชคดีผมโดนประมาณแค่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ลูกค้าของผมสามโรงแรมที่เชียงใหม่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนต่างชาติ ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมอ่ะ มีคนจีนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าผมโดนจริงๆคือโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมผมมีคนจีนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคนจีนหายไปครึ่งนึงเท่ากับผมโดนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราเห็นชัดเลยตัวเลขมันมันมันชัดเจนแต่ถ้า ไม่ใช่โรงแรมนอกเหนือจากโรงแรมร้านอาหารหรือว่าในพลาซ่าเราจะเห็นว่า คนจีนน้อยลงแบบชัดเจนอ่ะนะผมคิดว่าวันนี้ผมไปเยาวราชผมว่าจะเห็นภาพเหมือนกับที่ผมเห็นถนน เอ่อถนนเอ่อดีมานซึ่งปกติคนจีนโดยต่างชาติเดินเยอะมากตอนนี้ยังโชคดีเคยเอ่อชาติอื่นก็มาเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันทดแทนคนจีนไม่ได้คนจีนหายไปมากกว่าคนที่เพิ่มขึ้น และผมว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วกันเนาะ เราก็ต้องหาทางออกไม่ใช่บอกว่าเออแล้วแล้วยังไงเราจะมานั่งรอแต่คนจีนนะครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องไปทำยังไงก็ตามแต่เราจะรอแต่คนจีนอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนเราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรามีอยู่จะต้องทำยังไง
อืม อืม ค่ะที่คุณตาลนั้นเรียนถามเมื่อสักครู่คุณตาลบอกว่ารอบนี้ต้องเตรียมตัวกันให้ดีเลยเพราะว่าเอ่อเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองที่เราจะเจอกันเนี่ยที่ความยากลำบากมันจะมาเพิ่งจะเริ่มต้นซึ่งครั้งนี้มันอาจจะไม่รู้มันจะไปจบเนี่ย end game มันมันจะไปจบแบบไหนแล้วก็คุณตาลบอกมันอาจจะยาวนิดนึงเอ่อสิ่งที่คุณตันมองว่าทิศทางมันเป็นอย่างเงี้ยมันมาจากอะไรคะเท่าที่คุณตันดู โดยสัญชาตญาณของนักธุรกิจเนี่ย
ก็ความเชื่อมั่นเนี่ย คือคือความเชื่อมั่นสำคัญมากเลย นอกจากคนไม่มีเงินแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่แต่คนที่ไม่มีเงินแต่ถ้ายังคนที่มีเงินก็ไม่เชื่อมั่นไม่ลงทุนไม่ใช้จ่ายผมว่ามันก็หนักเลย
อืม
ถามว่า มันจะมีธุรกิจที่ขายกับคนที่รากยากกับขายกับคนรวย
อืม
ผมผมเชื่อแล้วอ่าผมก็เป็นหนึ่งคนตอนนี้นะที่ผมอาจจะมองพอดีผมเป็นนักสู้คนละแบบละผมผมผมเหมือนเหมือนตลาดหุ้นเอาเขาบอกหุ้นขึ้น
ค่ะ
นะ เอ่อให้ซื้อไอ้ให้ขายเอ่อบางคนก็เอ่อหุ้นขึ้นก็ไปซื้ออย่างเงี้ยผมผมเป็นไปไหนว่าถ้าตอนนี้สำหรับผมนี้คือ เป็นช่วงซื้อ อ่าผมผมรู้อยู่แล้วว่าอีกสามปีเดี๋ยวมันจะดีขึ้นตอนนี้เป็นโอกาสทองของของผม
อืม
งั้นผมก็จะมองกลับกันเลยว่าบางคนชอบลงทุนตอนขาขึ้นผมชอบลงทุนตอนขาลง นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นจังหวะของผมที่จะต้องหาไม่ได้บอกว่าผมหาเจอแล้วนะเอาถ้าถ้าส่วนตัวผมเจอเยอะๆเลยตอนนี้นะก็มีอย่างที่บอกว่ามีคนพร้อมที่จะเอา
อืม
หลักทรัพย์หรือเอาที่ดินเอาธุรกิจมาขายผม แบบเอาพูดจริงๆผมก็ซื้อมาแล้วแปลงหนึ่งในราคาที่แบบสมัยก่อนง้อเขาตั้งนานตั้งนานเขาไม่ยอมขายตอนนี้ก็โทรมาขายเอง ใช่ไหมก็ราคาเดิมที่ผมคุยเมื่อ
อืม
สามสี่ ปีก่อนแล้วงั้นบางทีช่วงนี้ทุกคนก็จะตกใจบางทีก็จะเริ่มมองเห็นว่าเออ แย่แล้วเออขายดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นโอกาสทองของ คนที่มองเห็นแล้วก็กล้าที่จะลงทุนหรือว่าพร้อมมีเงินสดอยู่ในมือ ก็เป็นจังหวะของ คนกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่ถ้าขาดความเชื่อมั่นไม่กล้าลงทุนอันนี้ลำบากแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ตอนนี้ผมว่ากระทบก็คือกระทบแบบพวกบริษัทที่คิด เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีในข้างหน้าเขาอาจจะมีแผนการหยุดการลงทุน ผมเชื่อว่าจากนี้ไปหรือช่วงนี้ผมว่าบ้านจัดสรรหรือคอนโดเราจะไม่น่าจะเห็นโครงการใหม่ๆเปิดขึ้น ไม่มีการก่อสร้างเราถ้าถ้าเราไปถามผู้รับเหมาผมเชื่อและคำตอบคือช่วงนี้งานเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่างานใหม่ไม่มี แล้วก็จ่ายเงินไม่ตรงนัดจ่ายช้าแล้วเราก็เห็นในตลาดมีข่าวเรื่อย
อืม
อะไรนะ ชำระ ผิดชำระการจ่ายเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็เข้ามาอย่างเงี้ยทุกอย่างทำให้ทุกคนตกใจ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเทียบที่ความเชื่อมั่นในการลงทุนใช้จ่ายไม่ว่ามีคนมีเงินก็ก็ก็หยุดด้วยไอ้ส่วนไม่มีเงินนี้แน่นอนอะก็มีปัญหาอยู่แล้วอันนี้ก็ค่อนข้างหนักเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยเจอแบบนี้มานานแล้วไง งั้น
อืม
หลายปีที่ผ่านมาทุกคนก็ซื้อบ้านซื้อคอนโดใช้จ่ายผ่อนรถผ่อน บ้านผ่อนสารพัดผ่อนตอนนี้มาพร้อมกัน
อืมค่ะแต่คุณตันนี่คือวัดจากเรื่องของความไม่เชื่อมั่นเลยใช่ไหมคะเพราะว่าใครๆก็ทราบว่าคุณตันนี่คือแบบเอ่อเก่งในเรื่องที่ดินมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบลงทุนที่ดินมากอสังหาเนี่ยแล้วก็ลงทุนแบบพวกเปิดกิจการที่มันเป็นของกินของใช้อะไรคือตอนนี้เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนเนี่ยเริ่มจะคายที่ดินแล้วคนเริ่มจะบอกว่าคุณตันจะตอนนี้บ้านขาดส่งไปแล้วช่วยนิดนึงอันนี้คือสภาพคล่องเริ่มมาแล้วทั้งในในมุมคนอยากจะขายสินทรัพย์แล้วก็มุมของคนที่ขาดสภาพคล่อง ซึ่งคุณตันวัดจากตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะอย่างที่บอกวันนี้ผมก็เจอสองรายนะแค่แค่เนี่ยตอนเช้ามาถึงเที่ยงเนี่ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออพอดีเขาจะมาขายผมในราคาที่ถูกมากเลยเพราะว่ายังไงเขาก็บอกว่าจะถูกเอ่อขายทอดตลาดอยู่แล้วของเงินเขาก็สองแสน
อืม
สามแสนเขาก็เอาแล้วขอให้ผมช่วยรับต่อเฉยๆแม้บางทีผมผมว่าโอเคแหละผมไม่ได้ไปซื้อของเพื่อนเลยนะจะช่วยเขาได้หรือเปล่าหรือช่วยยังไงเดี๋ยวมาว่ากันแต่จริงๆอ่ะแบบนี้ในตลาดมันเยอะมากเลยผมว่าตอนนี้อ่ะ ผมผมไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้นะเกี่ยวกับบ้านคอนโดหรือจำนำอะไรพวกนี้นะแต่ผมเชื่อเลยว่า เอ็น พี แอล หรือว่าแบงก์จะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวเลขคนที่ผิดชำระหนี้เยอะมากแล้วก็พร้อมที่จะให้ยึดบ้านเยอะเลย งั้นพอพอพอเป็นแบบนี้พอคนที่ถูกบ้านยึดแล้วเขาเขาจะกล้าใช้จ่ายอ่ะเขา เขาก็ไม่มีอยู่แล้วแต่บางบางทีไม่มีแต่มีความหวังมีความเชื่อมั่นยังกล้าจ่ายอยู่นะกล้าใช้อยู่ตอนนี้มันหยุด อ่าอย่างจีนเนี่ยผมผมเพิ่งกลับมานี่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือจีนเขาก็ก็ตกใจเหมือนกันเขาก็มีปัญหาแรงงานเขาก็หยุด แต่ประเทศเขาอ่ะยังมีมีศักยภาพพอสมควรคนของเขายังมีเงินออมค่อนข้างเยอะว่านิสัยคนจีนเนี่ยไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งชอบใช้เงินอนาคตคนจีนชอบออมเงินตอนนี้รัฐบาลของเขาพยายามที่จะโปรโมทให้เที่ยวเมืองจีนให้เยอะที่สุดแล้วจีนเนี่ยยี่สิบปีที่ผ่านมาเขาก็สร้าง อะไรนะสถานที่ท่องเที่ยวดีๆสวยๆแบบที่เราคาดไม่ถึงอ่ะตอนนี้คนไทยยังไปจีนเพียบเลย งั้นคือเราเองอ่ะตอนนี้เราก็ค่อนข้างทางตันนะการท่องเที่ยวเราอ่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้เราก็
อืม
เจอเวียดนามมาแข่งกันเจอนู่นเจอนี่นะ เสน่ห์ของไทยหรือการลงทุนของไทยมันก็เสน่ห์ก็ลดลงเพราะว่ามีประเทศอื่นเข้ามาแข่งขันเราเองก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆมาทดแทนในความเชื่อมั่นการไม่กล้าจ่ายเงินไม่กล้าลงทุนอาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่มากนะครับงั้นก็ส่วนหนึ่งก็ต้องรอรัฐะไปแก้ไขส่วนหนึ่งประชาชนนักธุรกิจต้องต้องต้องหาทางออกอยู่ที่เดิมขายแบบเดิมเท่าเดิมอยู่ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้เราบอกว่า แม้กระทั่งอย่างอย่างสมมติว่าผมก็มีการก่อสร้างเราจะเห็นแล้วผู้รับเหมาอ่ะ เอ่อหลายคนหรือหลายบริษัทก็ไปซื้อของมาขาย ซื้อของมาใช้จากจีนเองไม่ได้จีนมาขายนะจีนก็มาขายอยู่แล้วแต่ นักเอ่อผู้รับเหมาเองก็บินไปจีนอย่างสมมติกระเบื้องเนี่ยไม่ซื้อไทยเลยซื้อจีน มาขายเราแล้วก็เสนอให้เราละโอ้ ถ้ากระเบื้องเราซื้อเมืองไทยราคานี้นะแต่เขาเอามาจากเมืองจีนแล้วก็บวกกำไรยังถูกกว่าของเรา สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือทุกอย่างมันกระทบไปหมดอ่ะพร้อมกันอ่ะ
อืม
หลายช่องทาง
อืม
นะอย่างที่นาวคุยกับผมตอนเช้าว่าชานมมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมไอติมมาเต็มไปหมดเลยของจีน
ค่ะ อืมใช่ของจีนมาเต็มเลย
มันกระทบเราหมดเพราะว่า จีนเองมีปัญหาเขาก็ดันนักธุรกิจเลยธุรกิจเขาก็ออกไปต่างประเทศแล้วเขามีวิสัยทัศน์หรือมีประสบการณ์การขายของคือเนื่องจากเขาอยู่ในประเทศที่มีเอ่อมีประชากรเยอะเขาขายเยอะต้นทุนต่ำนะนะเขาขายเยอะเขาก็เลยติดใจ
อื ม
หลักการแบบนี้แล้วมันก็จริงด้วยก็เหมือนกับ ตีน้อยสุกี้อย่างเนี้ย ถ้าจริงๆบางคนก็สงสัยตีน้อยสุกี้มีกำไรหรือขายถูกแล้วก็ของเยอะขนาดนี้เพราะเขาขายเยอะไง
ค่ะ
ตอนนี้มันเขาก็มามาทางขายเยอะนะอาศัยต้นทุนปริมาณเยอะซื้อเยอะของถูก
อืม
นะครับก็วันหนึ่งค่าเช่าสองแสนแต่แทนที่จะขายสองมื้อก็ขายห้ามื้อขายถึงตีสามตีสี่ตีห้ายังขายอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ดีนะก็มีทางออกถ้าคนที่มองเห็นน่ะก็เป็นช่องทางของเขาได้
อืม อ๋อ ค่ะ แล้ว แล้วอย่างชานม ร้านชานมต่าง ของจีนเนี่ยเข้ามาเปิดที่นี่เยอะ ก กระทบชาของอิชิ อิชิตันบ้างไหมคะ?
เออคงคงไม่ได้กระทบหรอกเออก็ก็คงค่อนข้างไม่ใช่ลูกค้าผมเพราะว่าชานมเคยกินให้มัน
หรือคนละลูกค้ากัน
เอ่ออิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คนละอย่างถามว่าไม่กระทบก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะกระทบแต่ว่าไม่ได้ทางตรงอยู่แล้วมันมันเล็กน้อยไม่แต่กระทบชานมของคนไทยที่เปิดอยู่แล้วหรือว่าร้าน
ค่ะ
ชานมที่แบบร้านกาแฟร้านอะไรที่เรามีอยู่อะในตามข้างถนนหรือว่าห้องแถวอย่างเงี้ยก็มีชานมเต็มไปหมดเลยทั่วประเทศสู้เขาไม่ได้เพราะเขาขายถูกแล้วแบรนด์เขาก็ดีแล้วเขาทำการตลาดเก่งด้วยนะครับ
อืม อืม
เขาจะเราจะเห็นว่าโอ้โหแต่ละร้านเขาเข้าแถวซื้อกันเต็มหมดเลย เเราต้องยอมรับว่า
อืม
เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำตลาด นะวันวันนี้เคยเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องขายอีกแบบหนึ่ง นะครับขายที่แบบขายปริมาณเยอะๆนะครับ
ค่ะ แต่ว่าสู้กันด้วยราคา แต่ว่าเพิ่มปริมาณก็คือ
ก็ก็ เอ่อเอ่อคือคือคือสู้ราคาก็ได้แต่แต่แต่ต้องอย่าลืมนะสมัยนี้ผู้บริโภคฉลาดนะครับก็ก็ต้องมีคุณภาพด้วยแต่ว่าไม่แนะนำให้ทุกคนสู้แต่ราคาอย่างเดียวครับจริงๆก็ เหรียญมีสองด้านมีหลายมิติครับบางทีเราอาจจะสู้ราคาอีกอันหนึ่งสมมติสมมติผมแนะนำโรงแรมทำยังไงโอเคผมไม่เดือดร้อนเพราะผมไม่มีหนี้ นะครับเอ่อเอ่อสมมติร้านอาหารไปสู้ราคาลดไปเรื่อยๆบางทีก็เข้าเนี้ยนี่บางทีเราเราช่วงนี้เป็นช่วงสั้นๆเราอาจจะต้องหาทาง
อืม อืม
เอาเงินสดมาประคองเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้ว ไปไปอาจจะยาวหน่อยหนักหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็สุดท้ายมันก็ขึ้น งั้นตอนนี้คือผมว่าส่วนใหญ่ เอส เอ็ม อี หรือว่าคนที่ไม่มีสภาพคล่องคือขาดเงินสด ก็แนะนำให้ทำแบบ ทำยังไงให้ได้เงินสดอ่ะจะขายสมาชิกหรือจะขายคูปองจะขายอะไรแต่อย่าเน้นแต่ขายราคาเพราะบางทีเราสู้ไม่ได้มันก็สู้ไม่ได้นะถ้าเราขายถูกแล้วเราขายมันได้น้อยอีกเราเท่ากับไม่ได้กำไรเลยงั้นถ้าเราขายถูกขายได้น้อยไม่ได้เราก็ต้องไปขายพรีเมียม ก็หาทางทำให้มันมันพิเศษจริงๆอ่ะ
อืม
อย่าไม่ว่ามีคนขายถูกสินค้าถูกเยอะๆเลยอ่ะผมยกตัวอย่างมีธุรกิจหนึ่งเอ่อปลาไอเบอรี่นะครับ ร้านอาหารที่เขาเปิดเนี่ยพรีเมียมทุกร้านราคาแพงไอราคาสูงแล้วกันแต่พอเวลาเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกคุ้มค่า
ค่ะ อืม
ก็มีคนทำถูกอ่ะหมูกระทะร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้าเยอะแต่เขาขายแพงแต่เขาก็มีลูกค้า ก็ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องแบ่ง
อืม
segment ให้ดีว่าเราเราจะขายใคร แล้วเราอยู่ตรงไหนได้ด้วยคนอื่นทำได้อะเราอาจจะทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เราทำไม่ได้สมมติว่าผมผมโรงแรมผมอะผมไม่ผมไม่สู้ราคาหรอกผมก็ลดราคามากนิดหน่อยแต่ผมเพิ่มอาหารเช้าให้ดี ใช่ไหมลูกค้ากินเสร็จปุ๊บโอ้โหอาหารคุ้มค่ามาแล้วน่ากินเขาก็แนะนำลูกค้ามามันก็มันก็มีทางออกของเราอะ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ